เอาใหม่พี่เอาใหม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 ่
เฮ้ยเฮ้ยเจอตูวีเจอตูวี เฮ้ยพี่ K2J เฮีย เฮ้ย เป็นโมมิโก้ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย
เออเอาดิ
ไอ้มานะกูเจอพี่ K2J
เออ
เอ้าเฮีย
เออมันดีใจหรือมันอะไรวะมันดีใจหรือมันด่ากูวะน้องสรุปน้องมันดีใจที่ได้เจอผมหรือว่าน้องมันดีใจที่ได้ด่าผม
เฮ้ย เสียงเกมดังไป
เอาแล้วถ้าน่ารักเอาถ้าน่ารักก็ พอใจผัดไทยดีกว่า ไม่หนาวอ่ะ อ่าสตาร์ขาดอะไรเนี่ย วันวีวัน bro โอ้โห
ขอโทษนะพี่ที่พูดคำหยาบ
ไม่เป็นไรน้อง
สุดไปเอง นะ ชั่วเฮ้ยดีใจอะไรโอ้โห เอาไว้ดีดีใจอะไรวะ เฮ้ยมันบาดหัวโต ออฟออฟสวยเว้ยมันมาออฟออฟออฟ ไอวอไอวอออฟออฟไม่มีไอวอ
โอ้โห โดนแดงๆเฉยเลย
โอ้เจอโป โอ้โหต้องการตะไน เฮ้ยเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบใจเย็นๆหายใจก่อนเว้ย
พี่หน้าแบบแดงๆเลยอ่ะโอ้ยังไม่โดนได้ไงทุกคน วันนี้เฮียหล่อทุกวันน้องมันหล่อทุกวันนั่นแหละ พี่ก็หล่อทุกวันนั่นแหละ ไม่แต่ถ้าจะถามแบบเออทำไมในคลิปกับใน stream เล่นไม่เหมือนกันน้องในคลิปก็เอาจาก stream นี่แหละได้จาก stream ไม่เคยไปทำคลิปแยกครับ เออหล่อจริงแต่น้อยกว่าผมน้องโปรไฟล์น้องยังแมวอยู่เลยน้อง มันเทียบกันไม่ได้น้อง เออ
โว้ยมึงลงมา เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ลง อาร์ วี ไว้ก่อน
ศพอยู่ไหนขอกระสุนหน่อยกระสุนซองอะ ขอหน่อยขอหน่อยขอขอกระสุนซองหน่อย
ใครจะเอาตอนตายลง
อ๋อ
เออ
รูดของอะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ โดนไหนอ่ะ อ๋อข้างบน
เฮ้ย มาได้หมด
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย มีกระสุนซองอ่ะ กระสุนซอง
Quadra kill.
หมดตี้ตึงงงไม่ไหวอ่ะ
มีตั้งแต่มีตัววีแล้ว
นี่ไงแดง
จุ่มเนื้อ
ผมไม่เห็น stream กลางคืนผมนอนไม่หลับเลยเอาไม่คือผมตื่นเช้าไงคนดูผมไปกรุงเทพมามันต้องใช้เวลาเหมือนคนปกติไงเราจะใช้เวลาเหมือนคนอยู่บ้านไม่ได้คนดู
เฮ้ย ลูกพี่ผมดีตามลูกพี่ผมไป
เราต้องปรับเวลาก่อนครับแต่ก็แต่ก็ไปไลฟ์กลางคืนเหมือนเดิมครับ
รอหน่อยอร่อยแน่
เวลาหลักคือกลางคืนเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรากลับไปกลางคืนเหมือนเดิม
เฮ้ย
อันนี้แค่แบบแวะมาเล่นไงคนดูถ้าผมลองคืนก็
โอ้ยดูมันเลื่อน อะไรวะพี่รุ่ม
ไม่รู้จะทำอะไรไง ก็เลยมา stream ใครอยากลั่นก็ลั่นได้นะ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮลมีผีเฮลมีผี
โอ๊ยโอ๊ยโหแม่นซะด้วยกูโอเคโชคถือว่าโชคดีอยู่
ลูกพี่ลูกพี่วิ่งใส่ ดูลูกพี่ เฮ้ยเฮ้ย
ที่ผม
Rampage.
ฝากติดตามด้วยนะฮะซ้ายบนรูปบวกนะจ๊ะท่านผู้ดู ผมไม่ตายได้ไงวะสามเมตร ขนาดนี้ ถ้าเป็นเรานี่ไม่น่ารอดนะ เอ้า ใครยิงอ่ะ ไปช่วยก่อน
นี่ไง
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
จุบจุบ จุบ
ฝากติดตามด้วยนะทุกคนซ้ายบนรูปบวกนะใครยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับปกติไลฟ์เวลาหลักก็คือช่วงค่ำไม่ใช่ตอนนี้นะ
อ้าว ติดตามนานแล้วครับพี่
ช่วงสี่ห้าทุ่ม สวยน้อง นอนแต่ตอนเช้าเวลาขับรถกลางวันโอ้ผมไม่ได้ขับครับ ขับรถยนต์ไม่เป็นนะครับ ยังไม่ได้หัดเลยครับผมไม่ได้ออกจากบ้านเลย
ติเจอแต่ในแรงเป็น อ่ะ โอ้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 ย โอ้ย โอ้ย
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
โอ้ยไปสิบคิว
อะไรอ่ะ
ดู มันสิบคิวแล้วกูยัง เอาแล้ว เฮ้ยมันวิ่งไปหาพี่ K2J แล้วว้าวพี่เตพี่เตพี่เตมันวิ่งไปแล้วพี่เตพี่เต
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
คอยไม่ได้เล่นเลยครับ เอ้ยสวัสดีครับเสียตี โอ้โหเฮ้ยน้องน้อง
เสียงเด็กน้อยแถวบ้านไง
เจ็บแล้วน้องน้องน้อง ขวาสวย
โอเคพี่ มาแล้วมาแล้วโอ้
Killing spree.
เรียกมันมาต่อยกับกู อย่างลูกไป
เป็นอะไรนักหนาฮะ ขึ้นไม่เป็นว่ะตรงเนี้ย
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
ขึ้นไม่เป็นว่ะคนดูเอ้ย ขึ้นยังไงวะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนโอ้ยแก เอาสายชุบ
มันมันขึ้นได้อยู่มันต่อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองต่อ เออลองต่อเอง เฮ้ยเฮ้ย
ก๊อฟดีดไปไหนโอ๊บ
Team Wipeout.
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
โอ้กูสั่งมา
พี่หาเสื้อมาจากไหนเสื้ออะไรครับ เสื้ออะไรอ่ะคนดู ลองพี่ปั๊มก่อน
ไม่มีปืนไกลอ่ะ
Killing spree.
ห้าคิว ห้าอีลิมมันต้องมียี่สิบกว่า
เสื้อที่พี่ใส่ซื้อที่งานครับงาน FreeFire งานก่อนคืนนี้มากี่ทุ่มก็ดึกๆครับสี่ห้าทุ่มอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนวันนี้จะได้ลงตอนไหนรอดูก่อนเนี่ยรอบเช้าเนี่ย อืมเมื่อกี้ก็จะตั้งอยู่ตั้งไอ้ขึ้นอยู่
แล้ว
มีขายไหมพี่
อุ้ยทำไมมัน ทำไมพอมีตัววีแล้วมันอยู่เรียงกันดีจังเลยวะ
รองาน
แหมปั๊มก็
โอ้ย ทำไมเข้าไม่เต็มวะอยากไปเที่ยวแล้วเอารอดิกอง แต่พี่ได้ชะโลของกล้องพี่หาคลิปก่อน
ไปบ้านแล้วไปเอาเลย คือ K2J
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูงง ใจเดี๋ยวเลย เปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้วโอ้โหโอ้โหอีกแล้วอ่ะอีกแล้ว
เฮ้ย
Spree. Killing spree.
กูมึงอีกแล้ว
ไม่เท่าไหร่
Killing spree.
ไอ้เหี้ยแม่งกูเรื่องให้สองเม็ดอ่ะ
น้องได้ยินพี่ปะเนี่ย FreeFire อะไรน้อง
บ้านโอแลนมาสองตัว
อะไร
ทำไมโหด
เพิ่งเล่น FreeFire อะไรครับ
อยากที่แปดเป็นยังไง
เอา buff เกาะดิพี่พอเกาะรถมันจะอัปเกรดให้เอาเหรอ
จงไม่ไหว
คืออะไร มันมีคนชุบนี่หว่า
Killing spree.
โอ้นี่
โอ้โห
นี่ตัวถ่วงทีมงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว ตาม ตามพี่แกก่อน
Team Wipeout.
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
เฮ้ย
เจ้าอีกแล้ว ทำทำนั่นคือหัว
โอ้
โอ้โหหาพ่อ
อุ้ย ทำไมพี่เขาโปร
Killing spree.
ที่เป็นคิว <laughs> เฮ้ยอยู่หน้าพี่ ไม่ทำไมพี่เขาเป็นคุณโปรจัง
Killing spree.
ง่ายว่ะ so easy เลยอ่ะ K2J แบบ ยิงแบบ so easy เลยอ่ะ
ขับรถชนเลย
โอ๊ยอะไรอ่ะโอ้เป้าเล็งหัวแล้วอ่ะ
เขาตาย
เป้าเล็งหัวแล้วอ่ะ
เฮ้ยตัวเดียว ตัวเดียว
ไปน้องโชว์ไปตัวท้าย ข้างบน
ตัวเดียวอยู่ไหนนะเฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่
ข้างบนน้องโชว์ไปดิขอแบบโหดๆไปโชว์ไปดิเอาพี่จับภาพเนี่ยใครจะโชว์เนี่ย
โชว์ไม่ได้พี่ เล่นไม่ออกเล่นไม่ออกแล้ว
บอกอ่ะ
ไปโชว์ไปน้อง
ครับ
โอ้ยโหดไหมล่ะน้อง
บอกที่ขอเกมด้วยนะครับ